เส้นทางสนุก สุขท้อง อิ่มใจ อยากสนุกต้องมาเยือนที่กลุ่มจังหวัดสนุก ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดมุกดาหาร นครพนม และสกลนคร ภาคอีสานเป็นภูมิภาคที่น่าเที่ยว โดยเฉพาะวัฒนธรรมประเพณี ความเชื่อ วิถีชีวิตแบบอีสานบ้านเฮา ที่มีชีวิตชีวา สนุกสนาน ครึกครื้น เป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นที่น่าสนใจ การเดินทางไปยังจังหวัดสนุกนั้นก็แสนจะสะดวกสบาย สามารถเดินทางได้ทั้งทางเครื่องบิน รถส่วนตัว และรถประจำทาง ไหว้พระเชิงชุม สนับสนุนผ้าคราม ลองทานโคขุนแล้วคุณจะติดใจ เป็นคำกล่าวติดหูเมื่อมาเยือนจังหวัดสกลนคร วัดพระธาตุเชิงชุม เป็นปูชนียสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองสกลนครมาแต่โบราณ และที่นี่ยังมีผ้าครามอูนดง ผ้าฝ้ายย้อมครามธรรมชาติที่สวยงามตามภูมิปัญญาพื้นบ้าน และอิ่มท้องไปกับสุดยอดเมนูเนื้อโคขุนโพนยางคำ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เป็นสินค้า GI ของจังหวัดสกลนคร มาเยือนจังหวัดมุกดาหารต้องไปดื่มด่ำกับธรรมชาติที่ภูผาเทิบ จากนั้นไปต่อกันที่วัดภูมโนรม ภายในวัดมีรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ ชมความสวยงามอลังการของหอแก้วมุกดาหาร ที่สามารถชมทัศนียภาพที่สวยงามรอบตัวเมือง แม่น้ำโขงและฝั่งลาว ของดีจังหวัดมุกดาหาร มีผ้าหมักโคลนหนองสูง ย้อมสีธรรมชาติ สินค้า GI ของจังหวัดมุกดาหาร แวะเที่ยวสวนชาผักหวานป่า พร้อมทั้งเรียนรู้วัฒนธรรมภูไทยที่มีความสวยงามทั้งภาษา วัฒนธรรม และวิถีชีวิต ไปเที่ยวกันต่อที่จังหวัดนครพนม ศูนย์รวมอารยธรรมและประเพณีอันดีงามของคนไทยและคนลาว มาถึงจังหวัดนครพนมทั้งทีต้องมากราบสักการะขอพรพญาศรีสัตตนาคราช และพระธาตุพนมเพื่อความเป็นมงคลกับชีวิต พร้อมฝากท้องไว้กับเมนูปลาแม่น้ำโขงที่หลากหลาย ตบท้ายด้วยสับปะรดท่าอุเทน และลิ้นจี่นครพนม รสชาติละมุนลิ้น สินค้า GI ของจังหวัดนครพนม อิ่มท้องแล้วก็ต้องพักเอาแรงที่ริมโขง นอนนครหนึ่งคืน อายุยืน 1 ปี ม่วนใจไปกับเสน่ห์เหลือล้น ที่ไผที่ยังบ่เคยไปสัมผัส ควรจะไปเยือนจังหวัดสนุกสักครั้งเด้อ